มาออกแล้ว ขนาดเน เวฟฟูตัวนำ ควบโกมาสเตอร์ ขวัญถุงเป็นตัวที่สาม คุมทุนที่สี่ เมอร์ซิลาโก้ที่ห้า ต่อไปเป็นชีอาวูแมน ที่โค้งไปสาม โกมาสเตอร์เป็นตัวนำ เวฟฟูเป็นตัวที่สอง คุมทุนที่สาม เชียร์วูแมนที่สี่ ซาโตบองที่ห้า ต่อไปเป็นซิลเวอร์ทันเดอร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรงคุมทุนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้คุมทุนเป็นตัวนำ ขณะนี้คุมทุนเป็นตัวนำซิลเวอร์ทันเดอร์ตัวที่สอง ขณะนี้คุมทุนเป็นตัวนำ ซิลเวอร์ทันเดอร์ที่สองซาโตบองที่สาม
สิบไม่ได้แคทเลย